สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ V Reporter Presented by The Base Condominium ครับ กับการเจาะลึกทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ The Voice เสียงจริงตัวจริงรอบ semi-final นั่นเองครับ
และเพื่อให้สมศักดิ์ศรีกับรอบ semi-final นะครับ เราก็มีโชว์พิเศษพิเศษจากศิลปินที่คุ้นหน้าคุ้นตากันด้วยนะครับ พี่ป๊อดโมเดิร์นด็อกครับ
เคยรักใครเท่าติ๋ม ที่รักติ๋มแทบตาย
ป๊อดสวัสดีครับ พี่ป๊อดธนชัยอุดชินของเราอ่ายังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้นตอนแรกเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมสแตมอยู่ดี
อ่าก็จริงๆแล้วทางรายการเนี่ยคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยนะครับว่าหลังจากเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วช่วยมาเอ่อ
ๆครับ
perform ร่วมกับน้องๆผู้เข้าแข่งขันด้วย
อืม แล้วมาถึงตอนนี้มาร่วมโชว์แล้วเป็นยังไงครับ
ครับ โอ้แต่ละคนนี่เก่งกันมากๆนะฮะใช่
ได้ได้ได้ไปไกด์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
โอ้โหจริงๆแล้วพวกเขาทำงานกันกับทำการบ้านมาเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าเรามาดูกันว่าเอ๊ะตรงช่วงไหนเราจะทำอะไรเล่นอะไรกันไหมจะมาเต้น sync กันหน่อยไหมอะไรเงี้ย
ครับ ตอนที่ซ้อมเมื่อกี้ตอนอ่ารอบ run through ก่อนเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมยังไม่เห็นมีเต้นเต้นเหมือนเหมือนกันเลยเกิดอะไรขึ้น
คือตอนซ้อมรอบแรกเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นมันเป็นพื้นที่ว่างอยู่เป็นดนตรีเฉยๆเราน่าจะทำอะไรกันหน่อยไหนๆก็มาอยู่ด้วยกันแล้วตั้งห้าคน
ครับแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดได้อื้อหือสนั่นลั่นทุ่งเลย
ครับ สนุกมากสนุกมาก
ให้กำลังใจสำหรับน้องๆดีกว่านะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันเพราะว่านี่มาถึงรอบนี้แล้ว semi semi-final แล้วใกล้จะได้ตัวแทนของแต่ละทีมแล้ว
ก็อยากจริงๆผมบอกเขาหลังเวทีว่าอยากให้เขาอะทำด้วยความสุขแล้วก็ enjoy กับตัวเองให้มาก ไม่ว่าผลลัพธ์จะแพ้ชนะยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้เขาได้ทำไปแล้วแล้วรู้สึกดีกับกับสิ่งที่เขาทำลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มที่ชนะหรือแพ้ยังไงก็ตามเราได้แสดงออกถึงตัวตนของเราออกไปแล้วนะครับและทุกคนก็ได้เห็น
ครับ
ผลงานของเขาครับ
เคยรักใครเท่าติ๋ม เพราะติ๋มคนเดียวที่ทำให้หวั่นไหว มีติ๋มคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงฤทัย ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติ๋มเลย
ฉันไม่รักใครอีกแล้ว ฉันนี้ไม่แคล้วพี่คงจะมีแต่ติม คิดถึงที่ไรฉันดูรูปเธอแล้วยิ้ม ก็มันรักเต็มรักเต็มอยู่ทุกนาที อยากบอกเธอนั้นว่าฉันรัก ฉันรักฉันรักเพียงแต่เธอเท่านั้น บอกเธอนะว่าฉันรักว่าฉันรักว่าฉันรักรักเพียงแต่เธอคนเดียว
จะเอาอะไรกันนักเชียวจะต้องให้ย้ำบอกซ้ำสักกี่เที่ยวรักเพียงคนเดียวไม่เคยจะเลี้ยวใคร Go, go, go.